คุณบุษกรสายหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีคุณณัฐพงษ์
ครับ
สวัสดีคุณวีระอาจารย์วีระ
เชิญเลยเชิญเลยคุณบุษกร
ค่ะชื่อบุษกรนะคะ
ครับ
ฮัลโหล ค่ะจะปรึกษาเรื่องหน่อยค่ะ ฮัลโหล
ว่ามาเลยว่ามาเลย
คือนี่คืองี้น้องสะใภ้มาขออาศัยอยู่อ่ะแต่อยู่มานานแล้วนะตั้งหลายปีสามสิบปีแล้วแล้วจะไล่มันให้ออกไปอ่ะมันไม่ยอมออกไปทำยังไงดีฮะไปฟ้องให้นั่นดีไหมสายไหมต้องรอดหรือว่าอะไรอ่ะ เออ
โอ้ แล้ว
อะไรมัน
แล้วแล้วแล้วเขาอยู่มาตั้งสามสิบปีแล้วทำไมอยู่ๆวันหนึ่งอยากจะไล่เขาออกไปล่ะ
ก็ก็นึกว่าเขาอยู่กับเราจะดีไงจะจะเป็นเพื่อนกับเราเราเป็นสาวโสดนะขณะนี้ฉันอายุแปดสิบสองแล้วอ่ะ
โอ้
เขาอยู่ตอนอายุหกสิบอ่ะ
เออ
ห้าสิบเออ
แล้ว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 น้องสะใภ้คุณป้ามาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
มาอยู่ตั้งตั้งหลายปีแล้วอะอยู่แต่ลูกมันเล็กๆตอนนี้ลูกเป็นหนุ่มแล้วอ่ะแล้วก็มีหลานเหลนแล้วแต่ไม่อยากให้มันอยู่อ่ะช่วยช่วยทำไงดีไปไป ไปไอ้นั่นดีไหม ไปสายไหมต้องรอดหรืออะไรนะที่ที่ที่มันมี อะไรหน่วยงานที่ช่วยเหลือประชาชนน่ะใช่ไหม
อ๋อ
ก็อะไรอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอออะไรของตำรวจอะของตำรวจก็มีไม่ใช่ไม่ของตำรวจของกระทรวงมหาดไทยอะดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมอะไรอะเขาจะช่วยได้ไหมนะที่เอาให้มันออกไปจากบ้านเนี่ยละค่ะ
อ๋อ อืม อืมบ้านนี้บ้านของคุณป้าหรือ
ใช่บ้านของดิฉันเองใช่
อ๋อ
แล้วทำโสดไงบานมา
แล้วแล้ว แล้วมัน้เป็นบ้านยังไงบ้านเดี่ยวแล้วเราแบ่งพื้นที่ให้เขาอยู่หรือยังไงหรือมันเป็นพื้นที่เป็นเป็นเป็นห้องเป็น คอนโดเป็นอะไรไง
โหเป็นบ้านเดียวบ้านเดียวในพื้นที่เจ็ดสิบห้าตารางวา
เจ็ดสิบห้าตารางวานะเออเออแล้วก็แบ่งห้องกันใช่ไหม
แบบ
อยู่ข้างบน
เออแล้วก็แล้วก็แบ่งกันอยู่อะเขาอยู่ข้างล่างอ่ะฉันอยู่ข้างบนน่ะ แล้ว
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันพออยู่กันพออยู่ด้วยกันแล้วมาเกลียดมันนะฉันฉันไม่อยากอยู่กับมันฉันก็ไปซื้อคอนโดอยู่เลยนั้นเนี่ยตอนนี้ฉันอยู่คอนโดแล้วแล้วทิ้งบ้านให้มันอยู่แต่ตอนนี้แก่แล้วไงฉันจะกลับไปอยู่บ้านแล้วฉันบอกให้มันออกจากบ้านไปมันก็ไม่ไปมันจะอยู่บ้านฉันเนี่ยมันว่าอย่างเงี้ยเออ
อืม
เออคุณว่า
มันมันมันที่ว่านี่คือใคร
น้องสะใภ้น้องสะใภ้
อ๋อน้องสะใภ้แล้วแล้วแล้วน้องคุณล่ะ
น้องอ๋อน้องชายฉันนั่นใช่ไหมเออน้องชายฉันไปมีเมียใหม่อ่ะไปอยู่กับใหม่
เออ อ้าว ชิบหายแล้วยุ่งตายเลยซับซ้อนมาก
แล้ว ใช่แล้วมาบอกมันฝากไอ้น้องชายคนนี้ให้อยู่บ้านฉันมันว่าเงี้ยคือเมียมันอ่ะคือเมียมันอ่ะมันบอกให้ขออยู่
เออ ซับซ้อนมากเลยซับซ้อนมากคิดว่าคงต้องอยู่คอนโดไปเรื่อยๆแหละครับท่าทาง
เหรอ
ครับ
ฉันไปฟ้องศูนย์ดำรงธรรมให้ช่วยขับ
ไปฟ้องก็ไม่ได้อะไรแล้วครับ น่าควรต้องอยู่คอนโดไปเรื่อยๆแล้วครับ
ลง ไม่นี่ดิฉันแก่แล้วอยู่คอนโดไม่ดีเดี๋ยวเป็นลมตายไม่มีใครรู้อะ
ก็อย่างนี้แหละก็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 หาคนไปอยู่ที่คอนโดด้วยจะได้รู้ว่าเวลาเป็นลม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาใช่สิทำไมจะไม่ใช่เราก็บอกว่าอยู่คอนโดกลัวว่าเป็นลมแล้วจะไม่แล้วจะตายก็ต้องหาคนไปอยู่ที่คอนโดด้วยดิจะได้รู้ว่าเป็นลม
โอ้ ไม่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 อยากอยู่บ้านจะกลับไปอยู่บ้านนะแล้วจะขายของ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเลยเถิดไปเยอะแล้ว
จะอะไรอ่ะจะกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ขาย
ไม่ได้แล้วเลยเถิดไปเยอะแล้วเลยเถิดไปเยอะแล้ว
โอ้แล้วไล่มันไม่ไม่ได้เหรอไล่มันให้
ไม่ไปไม่ไปไล่ก็ไม่ไปไล่ก็ไม่ไป
โอ้ใช่ไล่มันก็ไม่ไปอะนะหมด
ก็มันก็ไล่เขาไม่ไปแล้วจะไปทำอะไรแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอยู่คอนโดแล้วหาคนไปอยู่ด้วยจะได้ไม่เป็นลมปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ขณะนี้อายุแปดสิบสอง
แปดสิบสองแล้วเลิกแล้วไม่เอาไปคิดอะไรแล้วชีวิตไม่ต้องไปอยู่คอนบ้านแบ้นอะไรแล้วอยู่คอนโดนั่นแหละดีแล้ว
แม้ฉันอยากจะไปอยู่บ้านตอนนี้ก็
ไม่ได้ก็อยู่คอนโดเนี่ยดีแล้วแปดสิบสองเนี่ยภาระน้อยดีไม่ต้องดูแลอะไรมาก
ใช่ฉันก็ชอบไงฉันก็อยู่มา
ก็ชอบไงก็อยู่คอนโดก็ดีแล้วไงก็ถูกต้องแล้วภาระก็ไม่มีมันไม่ต้องดูแลห้องกว้างกี่ตารางเมตรล่ะ
ห้องห้องนี้ฉันละสี่สิบตารางเมตร
โอ้ยสบายอยู่คนเดียวสี่สิบตารางเมตรนี่เต้นระบำได้เลยคุณ
เหรออ๋อ
เออสี่สิบตารางเมตรเนี่ยตัวเราเนี่ยมันคิดเฉพาะตัวเรามันแค่สองตารางเมตรเท่านั้นเองอ่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์แล้วก็จะให้เขาอยู่บ้านเราไปเรื่อยๆเหรอ
เออให้เขาอยู่บ้านเราไปเถอะ ก็คิดซะว่าคิดคิดซะว่าคิดซะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเราไปเอาบ้านเขามาอยู่ตอนนี้เขามาอยู่บ้านเราก็คิดอย่างนี้ก็แล้วกัน
อ๋อต้องละ
จะได้สบายใจตอนนี้มันไม่ใช่เวลามานั่งคิดเรื่องทรัพย์สินแล้วอายุแปดสิบสองแล้ว
แหม ไม่เราก็รอนะจะ
ไม่ต้องรอเราอายุแปดสิบสองนี่เรารอวันตายแล้วเราไม่ได้รออะไรแล้วครับ
นี่อาจารย์ตอนตอนที่อายุน้อยๆหกสิบเจ็ด
อันนี้แหละตอนนี้อายุมากแล้วเอาปัจจุบันนี่เราไปย้อนอดีตทำไมล่ะตอนนี้เราแปดสิบสองแล้ว
ไม่ถึงหกสิบเจ็ดสิบเคยให้มันออก
ไม่ไม่ต้องไม่เอาตอนนี้เราแปดสิบสองแล้วเราต้องอยู่แบบแปดสิบสองสิเราไปอยู่แบบเราไปนับถึงอดีตอะไรมากมายไม่ได้ แปดสิบสองแล้ว
ไม่ก็ไล่ ตั้งแต่อายุหกสิบมันก็ไม่ไปเจ็ดสิบ
เออก็แปดสิบสองแล้วเนี่ยแหละแปดสิบสองอยู่แบบแปดสิบสอง สี่สิบตารางเมตรคอนโดอยู่คนเดียวเนี่ยวิ่งได้เลยนะครับ
ชายก็ happy ดีค่ะอยู่คอน
ก็ happy แล้วจะไปจะไปนั่งเอาเรื่องไม่ happy เข้ามาในสมองทำไม เอ
อ๋อ
อต้องให้สอนด้วยเหรอแหมผมยังอายุไม่เท่าผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยช่างมันเถอะ
แล้วอาจารย์
เอ อ
อาจารย์ไม่ให้ฉันไปฟ้องศาลไล่
ไม่ต้องไปฟ้องอะไรทั้งนั้นนะอยู่คอนโดเงียบๆเลยสบายๆ
เออ
เอ อ
นึกว่าอาจารย์จะเสนอให้ไปให้ฟ้อง
ไม่เสนอเนี่ยเนี่ยเสนอให้อยู่เงียบๆไงเราเสนอให้ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายปวดหัว
เหรอ
เพราะเวลาเราไปโกรธใครมันแค้นมันมีโทสะไม่ดีแก่แล้วอย่าไปโทสะมาก
อืม ใช่ใช่เนี่ยหัวโจกหัวใจเต้นมันเป็น
เอออันนี้ไงก็เดี๋ยวตายเร็วกว่าที่คิดอีกต่างหากอ้าว
นะคะทางนั้น
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมรับรองว่าผมจะไม่เป็นคนแก่แบบนี้เด็ดขาด ณัฐพงษ์คอยดูด้วยนะ
ครับ
ตอนตอนผมแก่คุณคอยดูด้วยนะว่าผมจะอิทธิฤทธิ์ขนาดไหนนะ
เออ